แลกเปลี่ยน VVIP ครับ ขอบคุณ ID ของคุณเบลมากนะฮะที่ส่ง ID เข้ามาให้แลกเปลี่ยนนะครับ ก็เงื่อนไขได้ใช้นักเตะมูลค่า 2,500,000 EP หรือมากกว่า แล้วก็บวก 2 ครับ 7 คน จัดมาแล้วครับ มา งบ 785M ครับ ต่ำกว่า 1,000M จะได้ตัวดีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย legend ว่ะ แต่ว่าตอนนี้ตำนานมันขายไม่ค่อยออกนะ เทโก้ซินวาครับ โอ้ย ดิบาร่าบวก6ครับ EC เอฟล่าบวก4ครับ ลุ้นตำนานครับมา โอ้โหเว่นโอ้โห โอเว่นเพื่อนรัก ต้องเอาเอฟล่าครับ บวก4ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ตีขึ้นบวก5เมื่อไหร่ก็ส่งมาได้นะ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับผม ID ต่อไปนะครับผมอยู่กับ ID ของน้องวัดนะครับ ขอบคุณที่ส่งเข้ามาให้แลกเปลี่ยนนะ ในโหมดของการแลกเปลี่ยนแมวมอง VVIP นะครับ ก็ได้เงื่อนไขตามนี้เลยครับ ใช้นักเตะ 2,500,000 EP หรือมากกว่าครับ แล้วก็บวก 5 ครับจำนวน 3 คนนะท่านผู้ชม ก่อนลง stream ขอดีๆนะ จัดไปเลยครับ โอ้โห กาลาตาสลายครับ มาติด บาซ่า เมสซี่ครับผม เฮ้ย ต้องเมสซี่ครับ มากันที่ ID ต่อไปนะครับผมยวนกับ ID ของพี่โตโต้นะครับ เศรษฐีบ่อน้ำมันนะ ได้ดูกันไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าช่างมันก่อน คราวนี้มาโฟกัสกันกับแมวมอง VVIP ครับ ได้เงื่อนไขค่อนข้างยากนะ นักเตะมูลค่า 1,250,000 EP หรือมากกว่านะครับ ใช้นักเตะ 6 คนตามปีที่ระบุนะ มี 14 บอลโลก 06 บอลโลก แล้วก็ 10 บอลโลกนะครับ และสุดท้ายเป็นใช้นักเตะบวก 3 ครับจำนวน 5 คน งบความเสียหายครับ เกือบ 1,500M เลยนะ จัดไปครับ ขอดูดุ โอ้โห บาเยิร์นมา 2 ครับ มาดริด 1 แล้วก็บาซ่านะ เมสซี่ โทนี่โค้ดครับ บวก 5 นะ เฮ้ย คาเซมิโร่บวก 7 โอ้โห อาราบา 14 บอลโลกบวก 8 ครับ คุ้มแล้วครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะครับผม มาครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันต่อนะในแมวมอง VVIP ครับ ก็ได้เงื่อนไขใช้นักเตะ 2,500,000 EP หรือมากกว่านะครับผม ซึ่งผมเนี่ย ต้องขอบคุณ ID ของคุณชัยมงคลมากๆนะครับ ที่ส่ง ID เข้ามาร่วมสนุกกัน งบประมาณความเสียหายครับ 1,400 กว่า M ผมจะเอาบวก 8 มาให้ได้ ไปเลยครับ ลุย ฮึบ โอ้โหแสงม่วงรัวๆ เฮ้ย โกเมสบวก8ครับเฮียแพงปะวะ เมสซี่บวก6โอ้โหบวก8 2ตัวเฮีย โอ้โหเอากอสซินี่เลยครับ กอสซินี่ครับ ดีใจด้วยครับผม ยูนกับผู้จัดการทีมที่2ของคุณชัยมงคลนะครับผมเมื่อกี้นี้แลกได้บวก8นะ คราวนี้ก็จะเอาบวก8มาให้ได้อีกแน่นอน งบความเสียหายรอบนี้ครับ 1,492 ล้านครับ บวก8มาหน่อย จัดไปครับ โอ้โหบาซ่า2ครับ เมสซี่บวก8โชว์ไปหน่อยวะ โอ้โหตังครับ มุลเลอร์บวก5 EC ว่ะ โซเลสโอ้โหอยู่ที่ใบนี้ครับเจ๊งไม่เจ๊ง โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้เฮีย ต้องเอาตังครับ